ที่กู้ยืมเงินจากเจ้าหนี้ แล้วมีที่ดินเจ้าให้หนี้ให้มาเป็นประกัน ขอให้ตรวจสอบเอกสารให้ดีนะครับ การกู้ยืมเงินตามหลักๆเนี่ย เจ้าหนี้ชอบทำอยู่2อย่าง 1จำนอง 2ขายฝาก ซึ่งนิติกรรม2อย่างนี้มีความแตกต่างกัน ก็คือจำนองเนี่ยกรรมสิทธิ์ยังคงเป็นของเราลูกหนี้ แต่ถ้าขายฝากกรรมสิทธิ์โอนไปยังเจ้าหนี้ชั่วขณะหนึ่งครับ แล้วเรามีสิทธิ์ในการไถ่ถอนตามระยะเวลาในการขายฝาก ก่อนจะทำนิติกรรมอะไรแล้วแต่อย่าเพิ่งร้อนเงินจนไม่ดูเอกสาร ขอให้ดูให้ดีก่อนว่าเอกสารมันเขียนว่าจำนองหรือขายฝากกันแน่ และอีกประเภทหนึ่งที่น่ากลัวที่สุดนะครับ เจ้าหนี้บอกว่าโอนที่ดินเป็นชื่อเขาก่อนเลย โอนขาดไม่ใช่ขายฝาก เพราะคำว่าขายฝากจะมีคำมั่นให้เราซื้อคืนได้ และนิติกรรมพวกนี้นะครับ มีความต่างกันจำนองจะเสียค่าธรรมเนียมศาลไอ้ค่าธรรมเนียมในการจำนองเนี่ยถูกมาก แต่ถ้าขายฝากก็คือการขายประเภทหนึ่งซึ่งเราเสียค่าธรรมเนียมเสมือนการขายเลย นะครับ ส่วนเรื่องขายก็คือเสียเท่ากับการขายนี่แหละ ก่อนทำอะไรพวกนี้ ขอให้ตั้งสตินะครับใจเย็นๆ รู้ว่าร้อนเงินนั่นแหละ แต่เวลาพลาดไปแล้วเนี่ย เราเสียที่มรดก เสียที่ที่เราสหามาเนี่ย เราจะเอาคืนมันจะไม่ทันนะครับ ยังไงถ้าปรึกษาทนายกรฟรีเบื้องต้นนะครับ โทรมาที่เบอร์ 0971308451 ถ้ารอได้ก็ทักแชทมานะครับ ทนายกรตอบนะ แต่ตอบช้านิดนึงเนื่องจากว่าข้อความมันเยอะ นะครับ ยังไงถ้าชอบใจก็ฝากกดติดตามฝากกดหัวใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ